เอาละเฮ้ย
มานี่ ติยา เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
มาตบหน้าหม่อมฉันทำไมอะหม่อมฉันไม่ผิดนะไหมคะนั่นเลยอีนางคนนู้นคนเดียวเลยไหมคะเจ้าพี่มาทำแบบนี้หม่อมฉันไม่ยอมนะไหมคะ
ไม่ผิดหรอกไม่ผิดหรอก
โอ้โห
เดี๋ยวพี่จัดการให้
เจ้าพี่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะไหมคะมาคุยกันดีๆให้รู้เรื่องเลยเจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ไงอะ
เฮ้ย ถูกต้องหรือยัง
เพคะ
หุบปากได้แล้ว กันซี
เพคะ
ที่เจ้าอยู่ที่ไหน
อยู่ทางโน้นเพคะ
แล้วมาทำไมที่นี่ ณที่ตรงนี้
ก็
เป็นที่ส่วนตัว ของอาทิตยาเขา แบ่งเขต แบ่งห้องให้อยู่กันแล้ว วุ่นวายทำไม ติยา เราขอโทษ เราจัดการให้นะ เป็นเชื้อพระวงศ์ ทำตัวเยี่ยงไพร่สถุน ไม่เหมาะไม่ควร
เจ้าพี่
นี่เป็นคำสั่ง ครั้งนี้จะฆ่าโทษไว้ก่อน หากมีครั้งต่อไป มารังแกเขาอีก ล้ำเส้นเขาอีก คราวนี้ ถึงตายแน่
เจ้าพี่
ไป
ก็ได้ หม่อมฉันไปก็ได้เพคะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
หมาบ้าเข้าสิงไง
หม่อมฉันขออภัยด้วยเพคะพระองค์ท่านเข้าเมืองมาวันแรกก็สร้างเรื่องกวนใจให้กับพระองค์ท่านแล้วหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเพคะ
เจ้าไม่ผิดหรอก เรารู้ว่าใครเป็นยังไงเอาเป็นว่าครั้งนี้เราขอโทษแทนกันซีด้วย ครั้งหน้าไม่มีอีกแน่นอน หมดเวลา หมดหน้าที่ของเจ้าแล้ว มีอะไรก็ไปทำเถอะเราอนุญาตเชิญ
หม่อมฉันขอตัวนะเพคะ ลิ้นพันไปหมดเลยแล้วเพคะ
กันซี ทำอะไรไม่เกรงใจข้าพเจ้าแม้แต่นิด เก่งนักใช่ไหมได้ เดี๋ยวได้เจอกันแน่